สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผม sutashero ครับ และเกม Terraria ซีรีส์นักอัญเชิญนะครับ ก็ หลังจากที่เข้า hard mode แล้วเนี่ย ผมก็ได้ลงไปนะครับทำการฟาร์มนะครับ เจ้าเขี้ยวแมงมุม Spider Fang อันนี้นะ มาจากถ้ำแมงมุมครับ ซึ่ง ลงไปฟาร์มด้วยความยากลำบากนะบอกเลยนะครับ เพราะว่าไอเทม summon ที่ใช้สร้าง damage ณตอนนี้ก็คือ Imp Staff นะครับ ซึ่งรู้สึกว่ามันทำให้การฟาร์มนะการฟาร์มเขี้ยวแมงมุมจากพวกแมงมุมเนี่ยยากมาก ผมก็เลยต้อง พักการฟาร์มไว้ก่อนนะแล้วขึ้นมาทำเป็นไอเทม summon อันใหม่ดีกว่านะครับ ก็คือเจ้าคทาแมงมุมนั่นเองครับ น่าจะทำให้การฟาร์มเนี่ยง่ายยิ่งขึ้นนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็มี Spider Fang นะครับจำนวน 41 ชิ้นแล้วนะ <laughs> ยากไม่ยากนะครับ ผมยังเก็บป้าย tombstone ของผมไว้เลยนะ ไอ้ป้ายที่แบบมันจะขึ้นตอนเราตายนะ ป้ายหลุมศพนะเนี่ยไง ยังมีอยู่เลยนะครับนะ ก็เลยแบบไม่ไหวแล้ว ขึ้นมาทำเป็นไอเทม summon อันใหม่ใช้ดีกว่านะครับ ผมมีอยู่ 41 อันนะสำหรับเจ้า Spider Fang นะครับ ก็ไปดูข้อมูลมาครับว่าอาวุธเนี่ยใช้ราวๆ 40 นะครับ 40 ชิ้นนะสำหรับอาวุธ 2 อย่างของ Spider นะครับ ก็คือมันจะมีไอเทม summon 2 ชนิดนะครับ ก็คือ Spider Staff นะครับกับ Queen Spider Staff นะครับ 2 อย่างนี้ก็จะสร้าง damage ที่แตกต่างกันไปนะครับ มาลองทำกันดีกว่านะครับว่า 41 ที่ผมมีอยู่เนี่ยจะพอสำหรับ 2 ชิ้นนี้ไหมนะครับ ชิ้นแรกครับป๊าบทำมาเลยนะสำหรับเจ้า Spider Staff นะครับ อีกชิ้นหนึ่งก็ Queen Spider นะครับ ใช้ 24 นะครับ ผมมี 25 พอครับ โอเคครับ อาวุธใหม่ได้มาแล้วนะ เดี๋ยวลองก่อน ขอลองก่อน ก็เรียกแมงมุมออกมาแบบนี้นะครับ เมื่ออยู่ใกล้ๆ wall นะครับ ตัวแมงมุมมันก็จะปีน wall ได้ด้วยแบบนี้นะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ผมเรียกได้อยู่ทั้งหมด กี่ตัวเนี่ย 4 ตัวนะ ปกติก็ 3 แหละ แต่อันนี้แบบได้ buff ไอ้นี่มาด้วยไง buff Bewitch นะครับ จากโต๊ะนะ โต๊ะ Bewitch Table นะครับ ก็เลยทำให้เรียกได้เป็น 4 ตัวนะครับ ก็น่าจะ สร้าง damage ได้ดีกว่า Imp Staff นะครับ Imp Staff นี่ damage ตอนเป็น Rush Rate แล้วคือ 30 นะครับ ส่วน Spider Staff เนี่ยยังไม่เป็น Rush Rate นะ ยังไม่เป็น Reforge Rush Rate ก็ 36 แล้วนะ กินขาดแล้วนะครับ ดูความโหด ความโหด โอ้ย มันจะเกาะอย่างนี้เลยเหรอ เกาะแล้วสร้าง damage เรื่อยๆเลยเหรอ ไหนผมลอง โอ้โห โหดมากครับ แล้วก็รัวมาก สุดยอดนะครับสำหรับ Spider Staff นะครับ ส่วนอีกอันนึงคือ Queen Spider Staff ครับ อันนี้ก็เป็นคาถา summon เหมือนกันนะ แต่ว่ามันจะเป็น summon อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็คือปกติเนี่ยพวก summon ถ้าเรากดใช้ปุ๊บมันก็จะเป็นตัววิ่งตามเราใช่ไหม แต่เจ้านี่นะครับมันจะ อยู่กับที่ครับแบบนี้ครับนะ ไม่ขยับตามเรานะครับ คล้ายๆแบบว่าเปรียบเทียบกับ อาวุธปืนเนี่ยไอ้เจ้านี่ก็จะเหมือนแบบปืนใหญ่อะแบบฐานติดพื้นนะครับ เวลาศัตรูมาใกล้ๆเนี่ยถึงจะยิงกระสุนออกไปทำการโจมตีนะประมาณนั้นนะครับ เจ้าตัวนี้ก็จะระยะยิงก็ไม่กว้างเท่าไหร่นะ แต่ก็จะยิงเป็นคล้ายๆแบบไข่แมงมุมนะครับ ออกไปสร้าง damage นะ เดี๋ยวค่อยไปดูเอฟเฟกต์มันก็แล้วกันนะครับ เอาละครับ ได้ item summon ใหม่ 2 ชิ้นนี้มาแล้วนะ ผมก็จะลงไปฟาร์มเขี้ยวแมงมุมต่อนะครับ เพื่อเอามาทำเป็นเซต spider ใส่นะครับผมนะ เดี๋ยวขอลงไปเก็บ Spider Fang ให้ครบจำนวนก่อนก็แล้วกันครับ เดี๋ยวขึ้นมาทำชุดเซต spider กันครับ เอาละครับทุกท่านครับตอนนี้นะครับผมก็กลับมาจากการลงไปฟาร์มเจ้าเขี้ยวแมงมุมนะครับที่เอามาไว้ทำชุดเกราะนั่นเองนะครับก็ได้มาแล้วนะจำนวน 68 ชิ้นกันเลยทีเดียวนะครับลงไปฟาร์มยาวๆเลยนะและที่เซอร์ไพรส์กว่านั้นนะครับก็คือได้ rare item นะครับที่มันจะ drop จากเจ้าพวกแมงมุมพวกนี้ก็คือ Poison Staff นะครับได้มาถึง 2 อันเลยนะครับอันนี้มี Reforge ด้วยนะ Reforge Quick นะครับที่บวก speed นะ ฮะโชคดีไปเลยนะครับได้มาถึง 2 อันเลยนะเป็น rare นะครับเป็นไอเทมเวทมนต์นะครับเดี๋ยวมาโชว์ให้ดูความแรงก่อนนะดูคุณสมบัติมันนะครับก็คือ นะครับมันจะปล่อยกระจายออกไปแบบนี้นะครับประมาณ 4 อันนะปล่อยเป็นคล้ายๆแบบเขี้ยวออกไปนะเมื่อโดนศัตรูแล้วเนี่ยจะสร้าง status poison ด้วยนะครับคือทำให้ศัตรูติดพิษนะครับผมเจ๋งใช้ได้ครับนะ แต่ก็คงไม่ได้ใช้หรอกนะเมื่ออยู่กับเจสเตอร์นะครับเพราะเจสเตอร์เป็นนักอัญเชิญนะครับจะใช้แต่ไอเทม summon เท่านั้นนะโอเคครับเดี๋ยวมา craft ชุดเกราะ spider กันนะครับซึ่งเป็นเซต summon เซตใหม่นะครับที่จะได้ใส่ในช่วง hard mode นะครับเป็นเซตแรกเลยนะสำหรับเซตสาย summon นะครับ โอเคครับมาสร้างกันเลยครับ ส่วน หัวนะครับ Spider Mask ลำตัวนะครับ Spider Breastplate นะครับ แล้วก็ส่วนขานะครับ Spider Greaves นะครับ ครบแล้วนะครับผม เดี๋ยวมาใส่ดูครับ แล้วดูว่า Defense จะเพิ่มมาเท่าไหร่ ตอนนี้ใส่เซต B อยู่ Defense คือ 35 ครับ เมื่อใส่ Spider Set ไปแล้ว เพิ่มเป็น 42 ครับ สุดยอดครับ Defense เพิ่มมาอีก 7 เลยนะครับนะ 7 ยับกันเลยทีเดียว <laughs> นะ ก็เรื่อง Defense นี่พอใจครับนะ เพิ่มมาเยอะ เยอะอยู่นะ ในส่วนต่อไปนะครับก็คือในเรื่องของคุณสมบัติของเซตนะครับ มาดูกันว่าแต่ละชิ้นเนี่ยมันบวกอะไรบ้างนะ อันนี้ก็เป็นความรู้สำหรับผมด้วยนะ เพราะว่าผมก็เพิ่งจะเคยเล่นสาย summon นะครับ ส่วนหน้ากากนะ ส่วนหัวนะครับ Spider Mask นะฮะ มันจะบวก 5 Defense บวกจำนวน Max Minion ให้อีก 1 นะครับ แล้วก็บวก damage นะครับสำหรับสาย summon เนี่ยอีก 6% นะครับ บวก damage ให้พวกสัตว์ summon เรานะอีก 6% ครับ ส่วนลำตัวนะครับบวก 8 Defense บวกจำนวน Max Minion อีก 1 นะครับ แล้วก็บวก damage ให้กับสัตว์ minion ของเรานะ สัตว์อัญเชิญของเราอีก 6% นะครับ ส่วนขานะครับก็บวก Max Minion บวกความแรงของ minion damage 6% เหมือนกันนะครับ แล้วก็ได้ 7 Defense นะครับ เมื่อใส่ครบ 3 ส่วนแล้วเนี่ยจะบวกความแรงของ minion damage เข้าไปอีก 12% ครับ สุดยอดครับ โอ้โห ได้ damage มาแบบเยอะมากๆนะ ถ้าใส่เซตนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าปกติเนี่ย ถ้าใส่เซต B เนี่ย damage เท่าไหร่ เดี๋ยวดูว่ามันบวกมาเยอะเท่าไหร่นะครับ ดูตอนนี้ เดี๋ยวกลับคืนไปก่อน เป็นเซตผึ้งเหมือนเดิมนะครับ ความแรงของ Spider Staff อยู่ที่ 38 ครับ เมื่อใส่เซตแมงมุมเข้าไปเพิ่มเป็น 39 อะไรวะ เพิ่มมา1 damage เองนะครับ โอ้โห นะ 1 damage นะครับ ผมก็นึกว่าจะเพิ่มเยอะมากกว่านั้นนะ สักประมาณ 3-4 damage นะ อันนี้ได้มา1 damage เท่านั้นเองนะ เนี่ยฮะ จาก 38 ไปเป็น 39 <laughs> คือตอนแรกเนี่ยผมตกใจมากที่มันบวกให้แบบเยอะมากอะ6 6 6 แล้วก็โบนัสอีก 12 ผมนึกว่าจะได้มาแบบเยอะอะ แต่ความจริงคือได้มาอีก1 อะไรวะเนี่ยนะ โอเค ไม่เป็นไรนะ อย่างน้อยมันก็เพิ่มให้นะครับนะ ก็ดีกว่าไม่เพิ่มเลยนะครับผม มาเซตใหม่ได้แล้วนะครับ ต่อไปก็เดี๋ยวขอเคลียร์ของในตัวแป๊บหนึ่งกันแล้วกันนะ ผมจะเอา Imp Staff นะครับนะคาถาเรียกปีศาจแดงนะครับ เอามาเก็บไว้ที่บ้านหลังนี้นะครับนะ เอามาติดไว้นะ เป็นอนุสรณ์นะครับสำหรับไอเทม summon ชิ้นนี้นะ เอา ติดติดติดดีดิ ทำไมคลิกรัวๆ <laughs> มือผมไปโดนคลิกขวารัวเกินไปใช่ไหมเมื่อกี้มันเลยแบบติดแล้วถอดติดแล้วถอดนะ โอเคครับ แต่ก็ติดได้สำเร็จแล้วนะเนี่ย เอาไว้ที่บ้านของพ่อมดนะครับ แล้วก็เก็บ เจ้า Poison Staff ไว้อันหนึ่งนะ ส่วนอีกอันหนึ่งขายครับผม ขายไป อะไรขายได้มั่งอีก อันนี้ก็ขายไปนะครับ เป็นแบนเนอร์ของ Black Recluse นะครับ เจ้าแมงมุมที่ผมไปฟาร์มเขี้ยวมานั่นเองนะ อ่ะ ป้ายหลุมก็ขายไป <laughs> ป้ายหลุมศพนะเก็บไว้ทำไมนะ แล้วก็อะไรอีกมีไหม มีอะไรที่แบบไม่ต้องการอีก เซตนี้นะครับ เก็บไว้หรือขายดีวะ นะ ผมเก็บไว้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวผมเอาไว้ทำเฟอร์นิเจอร์นะครับสำหรับเซตผึ้งนะครับ เซตผึ้งสุดเก่งของเรานะ ได้ไอ้นี่มาด้วยครับ Mechanical Eye ครับ ตอนไปฟาร์มเขี้ยวแมงมุมครับ มัน drop มาให้เฉยเลยครับ มันเป็นไอเทม summon ที่เราคุ้นเคยกันนะ แล้วก็มันมีโอกาสที่จะ drop จากมอน hard mode ด้วยนะ มอนที่อยู่ใต้ดินในช่วงที่เข้า hard mode นะครับ โอเคครับ เมื่อกี้มีแจ้งเตือนนะว่าพ่อค้าเร่ร่อนมา มีอะไรมาขายบ้างลุงเผื่อมีของที่เราต้องการ ไม่มีเลยวะ <laughs> แก้วซื้อแก้วไว้สัก5ใบดีกว่านะครับ เผื่อไว้ใช้ อย่างอื่นก็ พอแค่นี้แหละ แค่นี้พอนะลุง <laughs> ไม่มีอะไรน่าซื้อนะ เอาเลยครับ ส่วนงานต่อไปนะครับที่ผมต้องให้เจสเตอร์ทำนะครับ ก็คือทำ arena เนี้ยให้เสร็จนะครับ ให้มันใหญ่ๆนะ ใช้เป็นสถานที่สำหรับสู้กับ Mechanical Boss นะ ก็มาดูกันครับว่าตัวแรกนะครับจะเป็นอะไรนะครับสำหรับ Mechanical Boss นะ เดี๋ยวรอติดตามชมกันได้ครับ แล้วก็ต้องไปหา Accessory ใส่เพิ่มเติมนะ เปลี่ยนบางอย่างนะครับ อย่างเจ้าบอลลูนนะ บอลลูนสีเขียวของผมเนี่ย ผมว่าก็น่าจะเปลี่ยนเป็นปีกนะครับ แต่ก็ยังไม่รู้จะใส่ปีกอะไรนะ ปีกแรกๆที่หาได้นะครับ หาได้ง่ายๆตามท้องตลาดเนี่ยก็มีAngel Wing Demon Wing นะครับ แล้วก็ปีกที่ซื้อได้จากลุง Witch Doctor ใช่ไหม ปีกใบไม้ใช่ไหมครับ ที่จะขายตอนกลางคืนนะ จากลุง Witch Doctor นะครับ แต่ว่าปีกที่ขายจากลุง Witch Doctor เนี่ยผมไม่ค่อยจะ <laughs> ชอบสักเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันไม่สวยอะ มันดูแบบเป็นใบไม้แปะๆยังไงไม่รู้นะ <laughs> ไม่ค่อยแบบจะปลื้มสักเท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยเดี๋ยวไปหาปีกอย่างอื่นใส่ดีกว่านะครับผม ก็เดี๋ยวคอยดูกันแล้วกันนะว่าผมจะใส่ปีกอะไรนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมนะ ก็ท้ายคลิปนะครับก็จะเป็นการต่อสู้นะครับของเจสเตอร์นักอัญเชิญแล้วก็ Mechanical Boss ตัวแรกนะครับ จะเป็นอย่างไรก็ติดตามชมกันได้นะครับ แต่ว่าตัวผม sutashero เนี่ยก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปตรงนี้กันแล้วกันนะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ